ครับเพื่อนบาวี ทั้ง TikTok และก็ YouTube ครับ ตึกนี้สูงใหญ่มือไผเราสร้าง ทั่วทุกเส้นทาง ไผเฮ็ดไผสร้างถนน นั่งนอนสบาย ฮู้บ่ไผนอทุกตน ตรำแดดตรำฝน หมู่เฮายังเฝ้าภูมิใจ ข้าวนี้คำนี้ไผที่ปลูกข้าว รู้บ้างหรือเปล่า ว่าข้าวนั้นมาจากไหน เสื้อผ้าสดสวย แฟชั่นที่ทันสมัย สวยที่คนใส่ คนเฮ็ดบ่มีไผ ชม หมู่เฮา คือผู้อยู่เบื้องหลัง คือผู้สรรสร้าง ให้คนอื่นได้สุขสม หยาดเหงื่อแรงการ มีส่วนช่วยสรรสังคม ตากแดดตากฝนแต่เฮายังเฝ้าภูมิใจ เลือกนี้ตัวนี้ดูเด่นสวยเด่น ให้เราสิเห็น สิฮู้ความจริงบ้างไหม วาซานครับขอบคุณครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆบอวีครับขอบคุณมากๆครับ ที่ชมนะครับ ฝากด้วยนะครับ ฝากติดตาม YouTube ด้วยนะครับ ชื่อทวีบ่าววีครับ วาซานครับ คำคมประจำครับ กินเป๊ปซี่ มันกัดกระเพาะ กินเราดีกว่าเนาะไม่กัดกระเพาะครับ กัดแค่เซาะหัวใจวาซาน